สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมจากผมเองอีกแล้ว ก็อันนี้ขยับคลิปจากนี่นะครับเราจะมาพูดถึง ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเกมเกมหนึ่งนะผมในของค่าย HoYoverse อย่าง Honkai Star Rail กับปัญหาหรือว่าดราม่าไม่ใช่ดราม่าเป็นปัญหาที่ หลายผู้เล่นทุกคนนะผมหลายๆคนอะ ต้องประสบเจอกับสิ่งนี้คือการ powercreep กันในเกมนะผมบอกเลยว่าปัญหานี้แม่งเป็นปัญหาที่ใหญ่มากที่ ผู้เล่นหลายๆคนนะผมประสบพบเจอกับเกมเหี้ยนี่ นะผมถามว่าเอ้ยพี่การ powercreep คืออะไรนะครับผมขออธิบายก่อนนะครับว่าการ powercreep คืออะไรคือ มันจะมีผมตัวละครหนึ่ง ที่มี skill คล้ายหรือเหมือนกัน อย่างเช่นแบบผมยกตัวอย่างตัวหนึ่ง มี skill ที่สามารถ แปะจุดอ่อนธาตุมอนได้ หนึ่งตัว พอผ่านไปสักพักหนึ่ง ตัวใหม่เข้ามา ตัวนั้นสามารถแปะจุดอ่อนมอนได้ทุกตัวทุกธาตุคุณคิดดูว่าคุณจะเลือกเปิดตัวไหนระหว่าง คือคุณคิดอะคุณจะเลือกใช้ตัวไหนระหว่างไอตัวที่มันแปะจุดอ่อนธาตุแค่ได้ตัวเดียวกับอีกตัวหนึ่งแปะจุดอ่อนธาตุได้ทุกตัวทุกธาตุ นี่คือ powercreep ก็คือตัวละครสองตัวที่เหมือนกัน แต่อีกตัวหนึ่งที่มาใหม่กับเก่งกว่าอีกตัวหนึ่งที่แม่งมี skill เหมือนกันนั่นก็คือการ powercreep ก็คือการมา แย่งผลงานหรือว่า แย่ง ตำแหน่งของตัวละครนั้นไปทำให้ตัวละครแบบที่มาก่อนอะตก meta หรือว่าไม่สามารถใช้งานได้แล้วถึงคุณจะ buff มาก็ แค่ขึ้นมาบนผิวน้ำไม่สามารถแบบไปต่อได้ หรืออย่างเช่นพวกตัวละครแบบ ไงครับในตู้ถาวรอะเมื่อก่อนพวก โบรเนียหรือ เจพาด ใน patch หนึ่งกว่าไอ้พวกตัวละคร ถาวรในตู้ถาวรอ่ะมันก็สามารถเล่นได้ ในช่วงเกมเปิดมันก็มีความเก่งแต่พอ เกมมันผ่านเนี่ยไปนานๆผ่านไปหลายๆ patch ไอ้พวกตัวแบบ หน้าตู้หรือไม่ใช่พวกตัวแบบ ถาวรอ่ะตู้ถาวรมันก็ตก meta ทุกตัวแล้วไม่สามารถเอามาเล่นได้แล้วคือแม่งเปิดได้คือขยะ คือพวกนี้แม่งเป็นตัวละครขยะที่แบบ ไม่สามารถเล่นได้สักตัวแล้วอ่ะคือแม่ง มันแบบไม่สามารถที่แบบ มาเล่นกับคอนเทนต์ใหม่ๆที่แบบ มอนโหดขึ้นมอนเลือดเยอะขึ้นซึ่งมอนเกมเฮียนี่ช่วงหลังๆเนี่ย อย่างเช่นแบบคอนเทนต์เกมเนี่ยไอ้เฮียคือแม่งมอนมึงเลือดเยอะมากไอ้เฮีย กูนึกว่า ตังในบริษัทของ X หรือ มันอาจจะเยอะกว่าตังในบริษัทของอีลอน มัสก์ใครก็จะไปรู้ใช่ไหมแบบใครแบบ เล่นพวก ไอ้คอนเทนต์หรือเกมอ่ะก็จะรู้ว่ามอนอ่ะแม่งเลือดเยอะมากไอ้เหี้ยถึงคุณจะแบบ อัพพวก artifact หรือพวก ของมาเยอะเท่าไหร่คุณแบบ ทำออฟมาดีจัดแต่ว่า บางทีคือเลือดมันก็เยอะเกินอ่ะจนคุณแบบถึงคุณแบบจะ มีทีมที่ดีหรือมี ของที่ดีอ่ะก็ ยังลำบากในการตีกว่ามันจะตายบางคน แบบถ้าแบบทีม full หน่อยก็จะแบบหนึ่ง cycle สอง cycle แต่คนแบบที่แบบทีมไม่พร้อมหรือว่าเป็นทีม free to play อ่ะก็อาจจะต้องแบบ ต้องทำของเยอะหน่อยต้องปั้นตัวละครดีหน่อยอาจจะต้องใช้เวลาประมาณ4 5 6 cycle กว่าจะผ่านมันได้รวมกับไอ้พวกคนที่เราแหละมันแม่งผมบอกไปคือเลือดเยอะ มากๆแบบเชี่ย เลยจริงแบบสุดๆเลยครับผม ก็ เป็นอะไรที่แบบ หวั่นใจเหมือนกันนะครับเพราะว่า อย่างเช่นอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างหนึ่งกันที่ ผม รู้สึกขัดใจกับเกมนี้มากเลยคือ การเปิดตัวละครอย่างเช่นคุณ เปิดตัวละคร ไพนอนมา คือเกมอื่นอะ ถ้าคุณแบบเปิด ตัวละคร DPS มาอาจจะจบเลยแต่ว่าเกมนี้ไม่ครับมึงเปิดไพนอนมาแต่อาจจะยังนะ ถ้ามึงมีแค่ไพนอนตัวเดียว แล้วมึงไม่เปิดตัว sup ตัวอื่นไพนอนมึงก็จะ สร้าง damage ไม่ถึงล้านหรือ damage อาจจะไม่ถึงเกณฑ์ damage อาจจะไม่พอ ถ้าใครแบบสุ่มไฟนอนมาคือมึงต้องกระทีละมึงต้อง มีซันเดย์นะ ถ้ามึงไม่มีซันเดย์ damage มึงก็จะหายไปเยอะเลยเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบ เพิ่ม cri เร่ง เร่ง action หรือ เพิ่มอัตราสร้าง damage คือถ้าคุณไม่มีซันเดย์หรือไม่เปิด ซดีด้า damage ของไพนอนคุณก็จะหายไปเยอะมากเพราะว่าเกมนี้ผม ถ้าขึ้นชื่อเรื่องตัว sup ไม่แม้แต่พวก sup DPS หรือ sup เทน ถ้ามีคำว่า sup มึงต้องเปิดถ้ามึงไม่เปิดชีวิตมึง ลำบากบอกเลยว่าลำบากมากถ้าคุณแบบไม่เปิดพวกตัว sup เก่งๆมาเล่นอ่ะคือแม่ง ลำบากมากยิ่งแบบคนที่หลังๆอ่ะคือมึงต้องมี sup เก่งๆเอามาเล่นกับตัว DPS ของคุณถ้าคุณไม่มีคือ ชีวิตคุณจะแบบลำบากมากแบบโอ้โหแบบ รันทดโอสูนะครับผมถ้าพูดถึงก็วันนี้คือ เกมเพี้ยเนี่ยมึงเปิดแค่ตัวเดียวไม่ได้มึงเปิดแค่ตัวละคร DPS ตัวเดียวไม่ได้มึงต้องเปิดตัวอื่นด้วยมึงต้องมี ตัว ตัวก็แบบ กว่าจะเก่งต้องแบบ เปิดLC หรือต้องทำถึง C2 ถึงมึงจะเก่งยกตัวอย่างเช่นตัวอาเชรอนที่มึงอยากให้เก่งมากๆต้องเปิดถึง C2 ไม่ใช่ถึง C2 เลยถึง E2 ไม่พอมึงต้องเปิด ไล่โคนแม่งมาอีกโอ้โหถ้าคือมึงไม่มี เล่นมา E0 ละครแบบกระจอกเชี่ย damage เป็นแบบ damage เป็นตัวอะคือมึงต้องเปิด ถึงอยากให้ตัวละครเก่ง คือมึงมีอาเชรอน E2 Light Cone แล้วไม่พอมึงต้องมีตัวอื่นอีกเพื่อให้ตัวละครนี้เก็บแต้ม skill ได้เยอะขึ้นมึงต้องเปิดพี่จิ้งจอกหรือตัวอื่น มาช่วย ประมาณนี้คือเกมที่เนี่ย ถ้ามึงไม่มี sup ดีๆคือมึงเล่นไม่ได้เลยเว้ยคือมันเล่นได้ไหมมันเล่นได้แหละแต่อาจจะ ผ่านคอนเทนต์ยากเพราะคอนเทนต์หลังๆของเกมเนี่ยคือมันจะยากมากๆแบบ ยากเฮี้ยๆแบบ มึงแบบเอาไม่ใครเล่นวะ คือกูอยากรู้เหมือนกันนะมึงทำให้ใครเล่นโดยเฉพาะแบบ เลือดมอนที่แบบโอ้ไอ้เฮียมันเยอะไปไหนวะกูไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาต้องทำมอน เลือดเยอะเหมือนมึงคิดอะไรมาแล้วอะว่าจะให้มอนตัวนี้มี mechanic อะไรมึงแค่โอ้ ท่านครบตัวละครนี้ไอ้บอสตัวนี้ทำไงดีครับโอ้ คอนเทนต์ใหม่เหรอ เพิ่มเลือดเข้าไปเพิ่มเลือดเข้าไปไอ้เหี้ย คือแบบ กูเลยจะเชื่อเลยแล้วก็อีกหนึ่งอย่างขอพูดถึงอันสับเกมนี้คือ ผมต้องเกมมาอย่างนึงละคือพวกในเรื่องช่วงหลังของเกมเนี้ยส่วนมากแม่งมีแต่น้ำเว้ยคือแบบไม่แต่น้ำ คือมันข้างในกูแค่น้ำแบบ น้ำทะเลอะทุกอย่างแม่งมีแต่น้ำไม่มีเนื้อเลยแต่ว่ามีไม่มี คือไอ้พวกแบบพอเข้าอะไรนะเพจ เอ็มโฟเรียใช่ไหมช่วงเพจ 3.0 บางเพจมันก็ดีบางเพจมันก็แบบ จืด บางเพจมันก็มีแต่น้ำในเรื่องแบบไม่มีเหี้ยเลยมีแต่เรื่องของตัวละครหรือบางเพจก็โอ้เขามาดีมากเลยโอ้แบบ ยิ่งแบบเพจของไฟนอลหรือตัวของน้อง อะไรวะของมาบาร่าพิงที่ทำมาเอ้ยดียิ่งช่วงแบบสู้กับอาคุล่าโอ้โหเลยว่าตอนแม่งขนลุกมากแบบเพลงประกอบเพลงบิวอะไรอะคือแบบ โปรตอนสู้อะคือแม่งสนุกแต่กลับกันแม่งตอนแบบ ช่วง boss fight สุดท้ายของ ที่มึงต้องแบบสู้กับไอรอนทูมอะรู้สึกว่า กูไม่ได้ตื่นเต้นเหมือนตอนแบบสู้กับอาคุล่าเลยแบบมันจืด กูแบบไม่รู้สึกเครียดเลยอะตอนกูแบบตอนเล่นแบบหน้านิ่งมากแบบ ฮะ นี่อะ แบบเรื่องช่วงหลังๆของเอ็มโฟเรสแม่งมันงงอะเอ้ยแบบ <laughs> กูก็จะได้ว่าไอเกมของค่ายนี้เนื้อเรื่องมันมีความซับซ้อนอยู่แล้วแหละซึ่งมันก็เป็น จุดเด่นของ ค่ายนี้หรือเปล่าวะอันนี้เรื่องที่ซับซ้อนแล้วก็ มีความเข้าใจยากคือมึงต้องไปตีความนู่นนี่นั่นมี lore เยอะมีนู่น มีประวัติศาสตร์ไม่ตำนาน blah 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 เรียงกันเป็นตับ ที่มึงต้องแบบไป ทำความเข้าใจเอาเอง นะฮะก็ประมาณนี้สับ การ powercreep ซึ่ง ตอนนี้เกมนี้ก็จะเข้าสู่ patch 4.0 แล้วก็ หวังก็ยังไงเนี่ย คือไอ patch 3.8 ที่ยังอยู่อะคือ มันเป็น patch ที่ว่าจะมันเป็น patch อะไรวะไอเป็น patch สุดท้ายของดาวเพนาโกนี่ที่จะ บอกเล่าเรื่องต่างๆที่แบบ ช่วง patch 2จุดกว่าๆเขาไม่ได้เล่าเขาก็จะ เอาปมต่างๆที่ค้างคาไว้มา คลี่ทุกอย่างว่าไอ้นี้เป็นยังไงไอ้นี้เป็นมายังไงทำไมไอ้นี้เกิดไอ้นี้ไอ้นี้ไอ้นี้นี่เขาก็จะเล่าหมดเลย ซึ่งเป็น patch ที่ ทีมซูเปอร์เบรกกลับมามีบทบาทอีกครั้งเดี๋ยวถามว่ามันมีบทบาทเยอะขนาดนั้นไหมมันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น เพราะว่าในอนาคต การมาตัวใหม่ สุดท้ายแล้วไอ้พวกทีมซูเปอร์เบรก จะกลับมาเล่นได้เหมือนเดิมไหมก็ไม่รู้ หรือไอ้ตัวพวกทีมดอท ที่เพิ่ง ฟื้นจากหลุมก็มามามาไปไปมามาไปไป ไม่ ได้มีแบบ ไงคุณ ไม่ได้มี Impact อะไรกับ เกมหลังๆแล้วอะยิ่งพวกตัวละครนี่คือหนักเลย พวกตัวละครผ่าสังหาร คือไอ้พวกตัวละครผ่าสังหารน่ะ คือแม่งไม่มีตัวไหนที่เล่นได้สักตัวแล้วคือคอนเทนต์หลักๆของเกมเนี่ยมันแม่งเป็นหมู่เลยอะคือแม่งมันเป็นหมู่ ซึ่งไอ้พวกรัสังหารอะ mechanic มันคือ โจมตีเดี่ยว โจมตีเป้าเดี่ยว follow attack เออพวก follow up โจมตีเป้าเดี่ยว เออคุณคิดดูถ้าคุณแบบอยากเอาตัวละครพวก ผ่ารัสังหารไปเล่นคอนเทนต์หลักๆคือแม่งตีเรียกตัวเดียว พอมึงตีตัวนี้ตายตัวนั้นมันก็งอกมาอีกพอมึงตีตัวนี้ตายตัวนั้นมันก็งอกมาอีกไม่จบไม่สิ้นทำให้แบบตัวละครหลังๆต้องแบบมีการ ทำ skill หมู่มาเพื่อให้ได้เคลียร์มันได้ง่ายขึ้นไอ้ประมาณนี้เนี่ยผมก็อยากให้ patch 4.0 หรือ patch ต่อไป ผมให้ตัวละครพวกผ่าตัดสังหารอ่ะกลับมาเล่นได้สักทีเออไม่เป็นผ่าที่น่าสงสารมากเกมนี้คือแทบจะไม่มีบทบาทส้นตีนอะไรแล้วกับเกมเนี้ยไอ้ผ่าตัดสังหารอ่ะคือแม่งตกกระป๋องไม่มีอะไรที่มาเล่นได้หรือคอนเทนต์หลังๆอ่ะไอ้พวกนี้ก็แบบเล่นไม่ค่อยได้แล้วอ่ะ เออแบบ ไงวะ เวลาที่แบบน่ารันทดมากเลยอะเออไอ้พวกผ่านพวกนี้ก็อยากให้ มีตัว sup ใหม่ๆของผ่านราชการมาบ้าง เออนะก็ อยากให้มาเอออยากให้แบบทีมอยากให้พวกผ่านราชการกลับมามีบทบาทยิ่งขึ้น หรือพวก โจมตีต่อเนื่องกลับมามีบทบาทมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ต้องรอดูว่าใน patch 4.0 นี้ตัวละครใหม่ 2 ตัว ที่เข้ามาจะมี mechanic อะไรบ้าง แล้วก็มีการเข้ามาของ path ใหม่หรืออย่าง path เป็นสุขนะผมก็ ต้องดูกันไปว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างนะก็ อยากรู้เหมือนกันว่า patch ต่อไป มันจะเป็น meta ยังไง เพราะว่าเกมนี้เนี่ย ข้อเสียของมันคือหนึ่ง meta มันเปลี่ยนไปไวมาก แล้ว ทีมต่างๆครับผมก็ตก meta บางทีมก็เล่นไม่ได้แล้วบางทีมก็เล่นไม่ได้แล้ว คือ ระบบกาชาเกมนี้ครับผมคือคุณ สุ่มตัวละครมาตัวเดียวไม่ได้คุณต้องสุ่มอีกตัวหนึ่งไม่ก็สุ่ม2ถึง3ตัว คือบางคนอะถ้าแบบ เล่นเปิดแค่ตัวอวยอะคือไม่ได้เลยเว้ยคือสมมติว่าคุณเปิดตัวอวยมาแล้วสองตัวนั้นอะ ไม่สามารถเล่นทีมเดียวกันได้มันก็เท่านั้น ถึงคุณจะชอบตัวละครนี้แต่เปิดมาตัวละครสองตัวนี้ไม่สามารถเล่นด้วยกันได้ มันก็นอน คลังยาวเป็นอัมพาตครึ่งตัวอัมพาตแดกไป นะผมบอกเลยว่าใครที่เล่นเปิด แค่ตัวอวยก็ ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับผมบอกเลยว่าถ้าคนเปิดแค่ตัวอวยอย่างเดียวบอกเลยว่าช่วงคอนเทนต์หลังๆคือ นรกแตกแน่นอน <laughs> บอกเลยว่านรกแตกแน่นอนนะครับถ้าใครแบบนั้นเปิดแค่ตัวอวยแล้วตัวอวยของคุณอ่ะ อาจจะไม่ได้อยู่ใน meta หรืออาจจะไม่ได้เก่ง หรือแบบไม่สามารถเล่นด้วยกันได้ก็ ต้องทำใจดึงนะครับว่าเกมนี้มันขายเป็น แพ็กเกจ แบบมันมีตัวละครหนึ่งมาแล้วกูจะไม่เลยตอนนั้นแบบช่อง อะไรวะ ไพ่อะไรวะตัวของอาชรอน rerun ก็จะมี ตัวของพี่จิ้งจอก rerun มาตัวของ ที่สามารถเล่นทีมเดียวกับอาชรอนออกมา อีก3ตัวให้มึงบอกว่าเอ้ย นี่กูขายเป็นแพ็กเกจนะถ้ามึงอยากเล่นทีมนี้แล้วมึงต้องเปิดทุกตัวที่กู ให้มึงมาแต่บางคนนะผมมันสายฟรีไงมันสามารถเปิดได้ทุกตู้ คือถ้าผมแบบ มันมีแบบข้ามตู้ซึ่งมันมีความเป็นไม่ได้คือมันเป็นไม่ได้เลยเว้ยที่คุณแบบเป็นสายฟรีแล้วมึงจะเปิดได้ทุกตู้อ่ะ คือมึงต้องแบบ มีเพชรเยอะพอสมควรอ่ะซึ่งเกมเหี้ยเนี่ยมัน การันตี90 โลใช่ไหมก็ตกอยู่ประมาณ 14,000 เพชร ต่อหนึ่งการันตี นะถ้ามึงหลุด rate ก็อาจจะเยอะกว่านั้น นะถ้าหลุด rate ก็อาจจะเยอะกว่านั้นนั่นคือหนึ่งการันตีนะฮะกับเกมนี้ ซึ่ง ถ้าคุณโชคดีก็จะได้ก่อนการันตีแต่ส่วนมากก็ นั่นแหละ ก็ขอโชคดีก่อน นะครับเกมนี้ก็ วันนี้สำหรับ พูดของเรื่อง powercreep นะผมก็ เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่ ผมว่าทีมงานต้องหาทางแก้แล้วเพราะว่ามัน เป็นอะไรที่แบบ เป็นผลกระทบของผู้เล่นมากเพราะว่าพอ meta เปลี่ยนบ่อยอ่ะทุกเราต้องแบบ สุ่มตัวละครถี่ขึ้น แล้วเพชรช่วงหลังมันก็หาได้ยากขึ้นยิ่งแบบเป็นคนที่แบบเล่นแบบสายฟรีอะครับ มันก็ไม่ได้แบบ พอถึง late game อะเดินหาเพชรอะไรมันก็ยิ่งยากขึ้น เรื่อยๆ ยิ่งแบบ ต้องไป ฟาร์มของอัพตัวละคร ฟาร์มนู่นฟาร์มนี่เพื่อจะอัพตัวละครแต่ละตัวมันต้องใช้เวลานานมากมากโดยเฉพาะ การหา orb ของ artifact เกมเหี้ยนี่คือแบบโอ้โหเป็นอะไรที่แม่งทรมานมากคือแบบถ้ามึง ฟาร์มแล้ว orb ไม่ตรงมึงก็ต้องนั่งฟาร์มอยู่นั่นแต่ถ้ามึงแบบฟาร์มไปแล้วเอ้ย orb หลักโอเคพอมาตี orb รองเหี้ยมึงก็ต้องไปฟาร์มใหม่ฟาร์มใหม่ฟาร์มใหม่เรื่อยๆ พอจะได้ orb ที่มัน orb หลักที่ดี orb รองที่ดีพอจะเล่นได้ คือนั่นคือแบบ เป็นแบบนรก <laughs> สุดๆเลยอะ คือแบบมันนรกเหี้ยๆเลยของเกมเหี้ยนี่ ที่ต้องแบบมึงต้องทรมานตัวเองนั่งฟาร์มหลังขดหลังแข็งกดจิ้ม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 หน้าจอแบบ ทรมานอะน้องนะ ต่างกับ เกมอื่นที่แบบเปิดตัวละครได้มึงจบเลยทุกอย่างเช่น ที่ หลายๆคนพูดถึงกันคือเกม Fate Grand Order ที่เกมที่นี่คือระบบกาชาคือแม่งมีส้นตีนหมามากเป็นระบบกาชาที่แม่ง หนังหมาที่สุดที่กูเคยเจอมาแล้วกับเกมที่นี่แต่ ข้อดีของมันมันก็มีครับคือมึงเปิดตัวละครหนึ่งตัวมาคือแม่งจบเลย มึงไม่ต้องปลด C มึงไม่ต้องปลด E มึงไม่ต้องเปิด light cone คือมึงเปิดแค่ตัวเดียวคือจบเลย แล้วเกมที่เนี่ย ถ้าคุณเปิดตัวโอยมามึงก็สามารถเล่น กับ ตัวอื่นได้คือเกมนี้มันไม่ได้ fix ทีมตายตัวว่าตัวนี้ต้องกับตัวนี้คือตัวทุกตัวมันสามารถเล่นได้หมด มึงขอแค่มึงไม่แค่ main DPS sub DPS support แค่นี้พอแล้วไอ้เหี้ยคือแบบตัวละครนี้ของมึงสามารถเล่นได้ทุกทีมตัวละครนี้มึงเปิดตัวเดียวมึงสามารถเล่นได้ทุกคอนเทนต์ ทุกอีเวนต์ของเกมเลยคือมึงเป็นอะไรที่ดีมากคือแบบมึงเปิดตัวเดียวแล้วมึงใช้ได้ยาวๆอย่างเกมไปเลยอะ ยิ่งแบบพวก sup เก่งๆ คือมึงเปิดได้ ตัวมันมาคือจบเลยมึงสามารถเล่นได้ทุกคอนเทนต์มึงสามารถเล่นได้ยาวถึง late game มันสามารถแบกมึงได้ทุกที่ ทุก patch ที่เกมอัปเดตมาคือแม่งเป็นเกมที่แบบ คุณสามารถจัดทีมตัวอวยของคุณในการผ่านด่านต่างๆได้แบบ easy มากคือมึงไม่ต้องกังวลว่ามึงเปิดตัวละครนี้แล้ว มันจะไม่ได้ใช้มึงเปิดตัวละครนี้แล้วมันจะจัดทีมด้วยกันไม่ได้แต่ว่าเกมนี้มันไม่มีแบบการ fix ทีมอ่ะคือมันให้อิสระในการจัดทีมว่ามึงจะจัดยังไงก็ได้แล้วแต่มึงขอแค่ มึง จัดเผ่าให้แค่ตรงกับ จุดอ่อนบนก็นี้ก็พอแล้วแค่มึงแบบ จะทีมตามคลาสของตัวละครแค่นี้คือจบแล้ว มึงแบบจะเอาตัวเหี้ยอะไรมายัด ใส่ก็ได้ถ้าตัวละครมึงเก่งถ้าตัวละครมึงแบบ อัพมาดีทุกอย่าง แล้วมึงก็แบบผ่านได้ทุกคอนเทนต์เลยซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบดีมากที่แบบตัวได้ตัวเดียวแล้วมันจบเลยบนเกมที่นี่แบบเปิดตัวเดียวไม่พอต้องเปิดตัวอื่นอีกตามมา 2-3 ตัวถึงจะทำให้แบบตัวละคร ตัวเนี้ยมันสามารถเก่งขึ้นมาได้ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ Oh my god แบบ อย่างนั้นแหละเขาก็ประมาณนี้ครับสำหรับเกม honkai starrail กับการ powercreep ของเกมนี้ ผมก็บ่นมาเยอะแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง ปัญหาหลัก ที่ เป็นอยู่กับเกมนี้แล้วก็ อาจจะเป็นไปอีกยาวหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูต่อไปว่าทิศทางของเกมนี้มันจะเป็นยังไงต่อไปกับระบบ powercreep ที่แบบการ powercreep แบบ มันหนักหน่วงมากกับเกมเนี้ย มันสุดแล้วคือ สุดจริงๆสุดจริงๆก็ประมาณนี้ครับบ๊ายบาย